ออกเลยนะคะเชิญค่ะ ท่านกรรมการก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะพนักงานหมุนก็จะคอยแจ้งทุกท่านเช่นเดียวกันค่ะส่วนหนูก็จะอยู่กับท่านประธานตลอดเวลา
ต้องติดตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องติดเลยนะครับ
ไม่งั้น
ค่ะ
ต้องติดที่ตลอดเลยไม่งั้นที่ลืมนะ
ขอท่านประธานลองภาระหนักมาลองจับดูนะน้ำหนักเป็นยังไง
ขออย่าให้มีอย่างนั้น
ก็ดีนะ มีเหตุการณ์นี้เกิดบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อย
เท้าเลย
อันนี้ยังไม่
แต่ว่าโอกาสเกิดมีไหมมีแต่ไม่บ่อยค่ะ ค่ะทุก
หมุนเนี่ยมันกระแทกกันแรง
ใช่ค่ะทุกท่านสามารถทดลองยกคันยกได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะจับบริเวณด้านล่างใช่ค่ะยกให้สุดเลยนะคะเอาตัวแกนยาวติดตัวอุปกรณ์เลยนะคะ สุดแล้วค้างไว้สักครู่ค่ะอย่าเพิ่งวางคันยกลงนะคะให้พนักงานหมุนประจำหลักแจ้งท่านก็ได้ค่ะว่าวางคันยกลงได้แล้วค่อยวางตัวอุปกรณ์ลงนะคะ
แต่อันนี้มันจะออกไปด้านนี้นะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อท่านยกไม่สุดอย่างเงี้ยค่ะคือการยกไม่สุดเห็น
อันนี้ออกด้านข้าง
อันนั้นหมุน
ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้มันออกด้านข้าง
อันนั้นหมุน อันนั้นหมุน
อันนี้ออกด้านหน้าใช่ไหม
ตัวนู้นไม่ใช่ค่ะตัวที่อยู่ทางด้านหน้าไว้สำหรับเสี่ยง
ไม่ใช่ ไอ้ที่เราลองคืออันนี้ใช่ไหม
เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
หมุนค่ะ
เฮ้ยเหมือนลูกเมื่อกี้มันออกด้านข้างไม่
อ๋อตัวนั้น
ออกด้านนี้ค่ะ
ด้านหน้านะ
นี่ค่ะจะลงมาทางด้านนี้เนี่ยค่ะต้องยกให้สุดแกนด้านในถึงจะเปิดออกแล้วก็ลูกบอลใช่ค่ะ
ลูกบอลจะตกไปล่างสุดไง
อันนี้นะ
ใช่ค่ะ
จะตกไปล่างสุด
เนี่ยค่ะเห็นช่องใสๆใช่ค่ะ
ตกไปล่างสุด
มีอีกกรณีหนึ่งนะคะขออนุญาตสาธิตนะคะสมมุติว่า ท่านยกคันยกแล้วนะคะลูกบอลตกลงมาแล้วแล้วท่านวาง คือ วางลงไม่สุด หรือว่าวางลงท่านคิดว่าสุดแล้วแต่ว่าลูกบอลไม่ตกลงมาทางด้านหน้านะคะจะคาอยู่บริเวณตรงช่องตรงนี้นะคะก็จะให้ทุกท่านนะคะขยับแค่นี้ค่ะ หน้าหลังไม่ต้องยกอีกรอบหนึ่งนะคะถ้ายกอีกรอบหนึ่งอีกลูกหนึ่งจะตกลงมาทันทีนะคะแล้วท่านกรรมการท่าน
ดีนะคะเดี๋ยวต้องตัดสินใจ
ประธานก็จะต้องขึ้นมาเลือกนะคะแต่ให้แค่ขยับแค่หน้าหลังนี้เท่านั้นนะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญที่อุปกรณ์มันไปพลิกค่ะ เชิญทางด้านหน้านี้นะคะ ขออนุ